สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับ ทีมชาติเวียดนามจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติสิงคโปร์ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือ AFF Mitsubishi Electric Cup นะครับใน รอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 นะครับ ซึ่งในนัดแรกทีมชาติเวียดนามก็ชนะทีมชาติ สิงคโปร์ในบ้านไปได้และครั้งนี้การเปิดบ้านต้อนรับสิงคโปร์ในเย็นนี้เวลา 20 นาฬิกาเนี่ย ถือว่าเป็นการแข่งขันเพื่อจะเอาผลแพ้ชนะผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศครับ ซึ่งทางทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็มีผลต่างประตูได้เสียนำนะครับอยู่ 2 ประตู ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากพอสมควรครับที่ทีมชาติสิงคโปร์จะบุกมาเยือนเวียดนามและสามารถเก็บผลชนะมากกว่า 2 ประตูนะครับ ถึงจะสามารถพลิกสถานการณ์ เข้ามาในรอบชิงชนะเลิศได้ นะครับทางโค้ชซุโตมุโอกุระนะครับแน่นอนครับ แรงกดดันตรงนี้เนี่ยโอกุระจะต้องแก้ไขปัญหา นะครับเกี่ยวกับแผนการเล่นต่างๆเพราะว่าแมตช์ที่แล้วเนี่ยทางสิงคโปร์โดนทำประตูในช่วง นาทีท้ายๆครับจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นนาทีบาป ที่มาผิดพลาดตรงลูกจุดโทษนะครับแล้วก็ลูกยิงซ้ำของ ทางเงียนซวนเซินนะครับนักเตะบราซิลโอนสัญชาติของเวียดนามเนี่ย ที่ทำประตูได้นะครับ2แมตช์3ประตูไปแล้วครับสำหรับซวนเซิน หรือราฟาเอลซันคนนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญของทีมชาติเวียดนาม เย็นนี้น่าจะเป็นการแข่งขันที่สิงคโปร์จะต้องสู้สุดสุดใจนะครับในการแข่งขัน ก็มีแฟนบอลหลายคนนะครับที่ชอบสปิริตของสิงคโปร์และรูปแบบการเล่น ก็ติดตามให้กำลังใจสิงคโปร์ได้ครับคืนนี้ นะครับเพราะว่าสิงคโปร์เองเนี่ย นะครับเขาเองก็มีรูปแบบการเล่นที่เป็นมาตรฐานดีพอสมควรตั้งแต่ โค้ชซึโตมุโอกุระนะครับโค้ชชาวญี่ปุ่นมา ร่วมนะครับในการสร้างทีมทีมนี้ขึ้นมา ถือว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองทีมหนึ่งนะในย่าน อาเซียนของเรานะครับ การแข่งขันคืนนี้นะครับ ทั้งเวียดนามเองเขามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมนะครับทั้งสื่อมวลชนทั้งแฟนบอลเขามั่นใจว่าทีมชาติเวียดนามของเขาจะสามารถ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้อย่างแน่นอนเพราะว่าการที่สิงคโปร์จะบุกมาชนะเขาได้เกิน2ประตูน่าจะเป็นเรื่องที่ยากหรือแทบเป็นไปไม่ได้เลยในสายตาของแฟนบอลเวียดนาม นะครับ คิดว่านะครับทางโค้ชคิมซังซิกของเวียดนามเนี่ย เท่าที่ผมติดตามดูนะครับจะมีการ rotation เล็กน้อยนะครับแต่แน่ๆครับซูเปอร์สตาร์ของเขาณชั่วโมงนี้นาทีนี้เนี่ยคือเหงียนซวนเซินเนี่ย คงได้ลงนะครับล่าตะข่ายเหมือนเดิม ถือว่าเป็นโบนัสนะครับปลายปีให้กับสำหรับแฟนบอลของเขานะครับในแมตช์ก่อนที่จะปีใหม่เนี่ย นะครับที่จะให้แฟนบอลชาวเวียดนามมีความสุข ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเราจะมองภาพรวมนะ มันจะมีหลายเรื่องหลายกระแสนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ทั้งเรื่องการฟื้นนะครับศรัทธาแฟนบอลเวียดนามหลังจากที่ 2024 เนี่ย เขาโดนทีมชาติอินโดนีเซียบุกมาเอาชัยชนะ แล้วก็ไปเยือนอินโดนีเซียก็แพ้อินโดอีก ทำให้สภาพการของทีมชาติเวียดนามเนี่ยย่ำแย่และยังมาแพ้ไทยอีกใน LP Bank Cup ทำให้แฟนบอลเวียดนามเนี่ยเกิดวิกฤตศรัทธาอย่างยิ่งต่อวงการฟุตบอลของเวียดนาม และครั้งนี้นะครับเขาหยุดลีกนะครับเขา ทิ้ง International A Match เพื่อจะไปเก็บตัวที่เกาหลีใต้แล้วก็ มีการโอนตัวเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เอาอย่างเต็มที่เลยเป็นทีมเดียวในย่านอาเซียนนะ ที่เขาใช้ทีมชุดใหญ่และมีการเก็บตัวอย่างเป็นระบบ เพื่อโปรแกรมแข่งขัน AFF นะครับโดยเฉพาะ ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่เรามองดูกันนะเป็นประการแรก ประการที่2นะที่เป็นกระแสใหญ่ๆ นะครับเกี่ยวกับเรื่องโค้ชครับ มีเรื่องราวที่ข่าวคราวมานะครับเกี่ยวกับเรื่องโค้ชญี่ปุ่นโค้ชเกาหลีนะครับซึ่ง ทางโค้ชเกาหลีเนี่ยก็ได้ผิดพลาดไปแล้วครับอินโดนีเซียเนี่ยนะครับโค้ชชินแตยังเองก็พา ทีมมาได้แค่ในรอบแรกครับไม่สามารถจะผ่านรอบ2ได้ก็เหลือโค้ชคิมซังซิก โดยในรอบนี้นะครับรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็เหลือนะครับโค้ชอิชิแล้วก็โค้ชซุโตมุโอคุระของญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าจับตามองพอสมควร เรื่องนี้นะครับเหมือนเรื่องที่นะครับมันเป็นเรื่องที่ เป็นเพียงข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่เป็นเพียงข่าวลือหรือเปล่า หรือว่าเป็นเรื่องที่เราจินตนาการเองหรือเปล่า แต่ที่แน่นอนครับ การส่งโค้ชออกนอกนะความนิยมในฟุตบอลเกาหลีและญี่ปุ่นเนี่ยมูลค่าเป็นตัวเงินในอาเซียนเนี่ยมันเยอะพอสมควรครับเรื่องแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีข้อมูลส่วนที่เป็นจริง หลายเรื่องหลายราวนะ คือในวงการฟุตบอลนะวันนี้เราจะมองในรูปแบบ ธรรมดาธรรมดาไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นวงการที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองผลประโยชน์มากพอสมควร นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมันนอกเหนือจากสปิริตเกมกีฬามากพอสมควร ดังนั้นนะครับเราเองเนี่ย ในการมองฟุตบอลเนี่ย ในครอบครัวฟุตบอลไทยเนี่ยเราเป็น เกี่ยวข้องกับเรื่องสปิริตเกมกีฬาเพียวๆครับ ไม่มีเรื่องอื่นใดเลยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับ passion นะครับในเรื่องการเล่นทีมชาติ ที่มุ่งหวังนะครับที่จะยกระดับทีมชาติของเรานะครับให้สูงขึ้น และทำให้มาตรฐานเหล่านี้เนี่ยไปพัฒนานะครับทรัพยากรมนุษย์ในประเทศเราและทำให้เยาวชนเราเนี่ย พัฒนาศักยภาพดีขึ้น จากนั้นนะครับรายได้มันจะติดตามเข้ามานะครับอย่างเป็นกอบเป็นกำและก็มั่นคง ทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับสามารถ ขึ้นมาในฐานะที่เป็นที่จับตามองและ ทั่วโลกนะครับหรือว่าทั่วเอเชียเนี่ย เขาให้ความเคารพในฟุตบอลไทย มองในมุมนี้ครับ แต่ในมุมที่มันเป็นเรื่องของการฉกฉวยโอกาสนะครับผลประโยชน์ต่างๆ ทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นทางสะอาดก็คือ นะครับทางด้านผลการแข่งขันสปอนเซอร์การขาย การถ่ายทอดสดนะครับลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด การจัดการแข่งขันรายได้ต่างๆเหล่านี้นะผลประโยชน์ทางด้าน การโฆษณา อันนั้นเป็นผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจที่เรามองว่าเป็นความสะอาด นะกับผลประโยชน์ทางด้านอีกมิติหนึ่งก็คือมิติที่เรามองไม่เห็น เป็นผลประโยชน์มหาศาลอีกส่วนหนึ่ง มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันเป็นผลประโยชน์กลับด้านกับสปิริตวงการกีฬาครับ จุดนี้นะมันเป็นจุดที่เราจะต้องใช้สปิริตในการแข่งขันและความทุ่มเทของนักกีฬานะ เพื่อจะทำให้ผลแพ้ชนะเนี่ยมันเกิดขึ้นในแง่มุมที่มันขาวสะอาดให้ได้ นะครับส่วนวิธีต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้เกิดขึ้นตามระบบของมันแหละครับเพียงแต่ว่าถ้ามันมาอยู่ในเกมกติกาเนี่ยถ้ามีการทุจริตคดโกงนะครับในวิถีฟุตบอลเนี่ย เราก็ต้องพูดนะครับเราก็ต้องพูดเพราะว่ามันเป็นการรักษาเกมฟุตบอลไว้กับเรานานๆนะครับอย่าให้มันเสื่อมศรัทธาอย่าให้มันตกต่ำไปมากกว่านี้ในวงการฟุตบอลในย่านอาเซียนของเรา จุดนี้ต่างหากครับที่สำคัญนะครับโดยใช้มิติ ทางด้านสีขาวนี่แหละครับทางด้านสปิริตครอบครัวฟุตบอลนี่แหละครับ ทำให้เราดูฟุตบอลมีความสุขมากขึ้นและคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะมีมุมมองที่ดีกับ เรื่องต่างๆจะได้เข้ามาในวงการนี้เยอะครับ เขาจะได้สบายใจในการดูฟุตบอล การพบกันนะครับระหว่างทีมชาติ นะครับเวียดนาม นะครับกับทีมชาติญี่ปุ่นในเย็นนี้เนี่ย มีบางคนนะที่อยู่ที่เวียดนามเนี่ยบางคนก็พูดถึงว่ามันเป็นการต่อสู้กันระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลี บางคนก็มองมุมนั้นนะแต่ที่จริงแล้วผมดูแล้วนะครับโค้ชคิมซังซิกกับโค้ชซึโตโมะโอกุระเนี่ย ต่างคนต่างมีฝีมือครับ และในเกมนี้นะตัวแปรสำคัญมันไม่อยู่ที่2ทีมนี่ นะครับนักเตะอย่างเงี้ยเตลินอาจจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้นะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็น super sub เหมือนแมตช์ที่ผ่านมา แต่นักเตะอย่างราฟาเอลซันหรือเหงียนซวนเซินเนี่ยแน่นอนครับผมคิดว่าจะได้ลง นะครับเพราะมันจะเป็นตัวดึงดูดที่ดีทำให้แฟนบอลชาวเวียดนามเขามีความพอใจนะครับในแมตช์นี้ ติดตามครับน่าจะเป็นเกมที่มันแล้วก็สนุกเพราะว่าสิงคโปร์จะสู้สุดฤทธิ์แน่นอนครับคืนนี้ สำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับ จากการที่ผมติดตามนะครับในเพจสมาคมฟุตบอลของฟิลิปปินส์เนี่ย ผมเห็นบรรยากาศบางอย่างครับที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก่อนที่ทีมชาติฟิลิปปินส์จะมาแข่งขัน ตามสกู๊ปข่าวต่างๆตามบรรยากาศบอลของฟิลิปปินส์ตอนนี้เนี่ย เขามีการเฉลิมฉลองแล้วก็พยายามที่จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่อง52 ปีที่ไม่เคยชนะทีมชาติไทยได้เลยนะ เขาปลุกตรงนี้ก็เป็นกระแสที่ถูกต้องครับคือทำให้ คนในชาติเนี่ยเกิดความฮึกเหิมนะครับทำให้วงการฟุตบอลของฟิลิปปินส์ซึ่งซบเซาอยู่แล้วเนี่ย นะครับไม่สามารถจะแข่งขันกับกีฬาประเภท อื่นๆนะในประเทศฟิลิปปินส์ที่เขานิยมเช่นบาสเกตบอลนะครับ หรือกีฬานะครับอย่างอื่น ที่เป็นกีฬาของทางยุโรปหรืออเมริกานะครับที่เขาเป็นที่นิยมมากกว่า soccer เนี่ย ทำให้ฟื้นฟูขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง และนักเตะทุกคนส่วนมากแล้วจะเป็นนักเตะที่อายุยังไม่มากเท่าไหร่นะและเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนเป็นส่วนใหญ่นะ และอุดมไปด้วยนะครับนักเตะตัวโอน นะครับลูกเสี้ยว เต็มทีมไปหมดครับ แต่นะครับมันกลายเป็นว่าบรรยากาศตอนนี้ของฟิลิปปินส์มันเป็นการแข่งขันเพื่อชาติไปแล้วครับ มิตินี้ได้เกิดขึ้นในฟุตบอลทีมนี้ ว่ามันจะเป็นการแข่งขันเพื่อชาติฟิลิปปินส์ มันกลายเป็นวาระแห่งชาติของเขา ดังนั้นครับ passion ในการมาเตะที่ไทยในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการ สร้างปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่ของฟิลิปปินส์ซึ่งมันเป็นแรงบันดาลใจนะ ให้กับนักเตะทุกคนของฟิลิปปินส์ที่จะสู้นะสู้ตายกับทีมชาติไทย จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เราจะเจอฟิลิปปินส์ในแมตช์วันที่ 30 ที่ถึงนี้นะครับ สำหรับทีมชาติไทยของเราเองเนี่ย นะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวผู้เล่นที่เราไม่สามารถจะรวบรวมนักเตะเข้ามาเต็มทีมได้นะอย่างที่ข่าวคราวเสนอมาแล้วเป็น สิ่งที่เราเห็นมาตลอดนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะนักเตะของเราเนี่ยผมคิดว่ามากพอที่เราจะจัดทีมที่ดีสุดลง ไอ้เรื่องนี้มันอยู่ที่โค้ชมาซาดะอิชิแล้วล่ะครับว่า เขาจะมีมุมมองอย่างไรในการจัดตัวผู้เล่น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผม ก็ถือมาตลอดว่าผมจะไม่เข้าไปยุ่งก้าวก่ายนะ ถึงแม้ว่าในใจผมจะรู้ว่า ควรจะจัดอย่างไรนะและหลายคนนะกูรูฟุตบอลไทยนะผู้สันทัดกรณีหลายคนก็รู้ว่าจะจัดอย่างไรที่จะสามารถ ทำให้ทีมที่มี ตัวผู้เล่นที่ขาดแคลนของเราเนี่ยที่ยังไม่เต็มทีมเนี่ย สามารถเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมได้เนี่ยมันจัดได้ครับ ประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่าอิชิเนี่ยนะครับบางครั้งโค้ชอิชิจัดตัวผู้เล่นเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง ในมิติที่มองไปไกลถึงอาเซียนคัพหรือว่าฟุตบอลโลก เขาทำหน้าที่ในจุดนี้เพื่อสร้างทีมไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในบางทีนะฟิลิปปินส์เข้ามาแบบวาระแห่งชาติเขาแล้วแบบนี้ นะครับแล้วก็กระแสแฟนบอลไทยของเราเนี่ยก็ต้องการ บางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อที่จะให้มีความสุขในการดูบอลซึ่ง หลายท่านนะครับก็เข้าใจครับผมเข้าใจว่าอาจจะไม่ถึงขั้นว่าแพ้ก็ได้ชนะก็ได้ได้ทุกคน ถึงขั้นว่ามีกระแสว่าการเข้ามาชมครั้งนี้นะ จะต้องไม่เสียเวลาในการมาชมทีมชาติไทย นี่ครับมันเป็นวิธีการดูโชว์ที่ผมบอกว่าเราไม่ใช่มาดูโชว์นะ ถ้าเราจะมาเราต้องมาแบบเต็มใจนะแพ้ไม่เป็นไรนะครับในการต่อสู้เราสู้เต็มที่ นะครับนักเตะไทยเราจะต้องรู้ครับว่าแมตช์นี้เนี่ย เขาเป็นวาระแห่งชาติเราก็ต้องเป็นวาระแห่งชาติเหมือนกัน เพื่อศักดิ์ศรีฟุตบอลทีมชาติไทยเพื่อศักดิ์ศรีของช้างศึก ผมเชื่อว่าศักยภาพนักเตะไทยเรามีถึงเวลาเราต้องสู้ สู้แล้วผมคิดว่าระดับฟุตบอลนะตามสายตาผมนะ ในแมตช์ที่แล้วที่เจอกับฟิลิปปินส์เนี่ย ผมบอกไว้เลยครับว่าระดับฟุตบอลเราเหนือกว่าเขา เพียงแต่ว่าความคุ้นชินในสนามและนะครับในการเล่นเนี่ยเขามีความคล่องแคล่วในการเล่นบนพื้นสนามหญ้าเทียมมากกว่าเรา และทักษะความสามารถ basic ฟุตบอลเขาอยู่ในระดับมาตรฐานที่เขาสามารถเล่นแบบนี้ได้ นะครับ เราไปเล่นนอกบ้านเราไปเล่นในพื้นที่สนามที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ ดังนั้นนะครับ เกมรูปแบบรวมๆเนี่ยเราเหนือกว่าเขาแน่นอน แต่นะครับในลูกที่ต่อบอลหรือในลูกที่เล่นในลักษณะ basic ฟุตบอลในสนามที่เป็นสนามของเขาอ่ะเขาเหนือกว่าเรา แต่รูปแบบโดยรวมเราบุกถล่มเขาเนี่ยเขาใจหายใจคว่ำมาว่าจะแพ้เรา นะครับเรามาผิดพลาดตอนเรามาเสียลูกฟรีคิกในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บที่เราเสียประตูที่2เท่านั้นครับที่เป็นจุดพลาดจริงๆใหญ่หลวงเลย แล้วก็การจัดตัวผู้เล่นในลักษณะที่กักๆเนี่ย มันไม่ส่งผลดีผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วครับว่า กำไม้ไผ่เนี่ยถ้ากำไม่แน่นมันจะบาดมือ นะครับ2ไม่พอครับต้อง3ถ้าจะดีที่สุดคือต้อง4เลย นะครับมิดฟิลด์เนี่ยมันจะกักไม่ได้จะรุกก็ต้องรุกจะบุกก็ต้องบุก เติมตัวบุกเข้าไปให้เต็มนะครับที่มี passion ในการเติมเกมรุกให้เต็ม เกมรับก็ตัดออกไปส่วนหนึ่งแล้วเกมมิดฟิลด์เนี่ยเอาตัวยืนแน่นๆไว้คนเดียวก็พอแล้ววีรเทพป้อมพันธ์ที่เหลือเป็นเบนเดวิดไปเลยครับ ไวเลียมไวเดเชอร์ไปเลย ไม่ต้องกักๆนะครับไม่ต้อง ใช้พีระดลไม่ต้องใช้วรชิตครับวรชิตก็ได้ แต่ไม่ควรจะซ้ำซ้อนในลักษณะที่เล่นตึงเกมมากนัก ควรจะพุ่งหอกไปข้างหน้าเพราะว่าเราต้องการชัยชนะในนัดนี้ แฟนบอลไทยทุกคนอยากจะเห็นแบบนั้นผมเชื่อนะ ครับแต่เราก็ยังอ่านใจอิชิไม่ออกว่าจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเราโหลดตรงนี้นะเราลงไม่เต็มตรงนี้น้ำหนักมันจะไปลงที่สุพนัทเหมือนตา ความหนักมันจะไปลงที่แดนหน้า กำไม้ไผ่ไม่แน่นไม้ไผ่จะบาดมือ ถ้าลงตัวผู้เล่นเกมรุกไม่หนักคนที่หนักก็คือสุพนัทเหมือนตา นะครับและมันจะทำให้หนักทั้งทีม และมันจะกลายเป็นใจหายใจคว่ำและเกิดข้อผิดพลาดเหมือนที่เรายิงสิงคโปร์ไม่ได้ในวันนั้นอีก นะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นมันไม่ฟูลมันไม่เต็ม มันมีขาดขาดเกินแล้วมันจะต้องมีการแบก ดังนั้นตัวผู้เล่นตัวไหนนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเล่นดีแต่ผลงานไม่ได้และมันยังไม่ถึงขั้น ทำให้เกิดความเชื่อใจ 100% ต้องไม่ส่งลง นะครับผู้รักษาประตูจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับปฏิวัติคำใหม่เนี่ย น้องจะต้องรู้ว่าน้องผิดพลาดไปแล้วหลายประตู นะครับทำให้เกิดนะครับความผิดพลาดนี้มันทำให้เกิด มิติที่ทำให้ทีมหนักเข้าไปอีก นะครับแน่นอนครับลูกบางลูกมันอาจจะยากต่อการเซฟอันนี้เข้าใจกันได้ แฟนบอลทุกคนเข้าใจได้ แต่เราต้องมีความพยายามที่จะเซฟมากกว่านี้ นะครับเพื่อจะให้เห็นว่าเราพยายามเต็มที่สุดชีวิตเราแล้ว ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เขาเรียกว่า ต้องไฟนะครับในวาระแห่งชาตินั่นแหละในวันที่30และแฟนบอลไทยทุกคนเข้าไปดูต้องไม่ใช่เข้าไปดู ลักษณะไปชมเกมไปเชียร์ นะครับการแสดงนะ เราไปเพื่อรวมหัวใจในการให้กำลังใจทีมชาติไทยผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนนะ ตั้งแต่ผู้รักษาประตูถึงศูนย์หน้า ในวันที่30เนี่ยทุกคนมีความเสียใจทุกคนในการกลับมาจากฟิลิปปินส์ในความพ่ายแพ้ครั้งนี้นะ เราจะต้องสามารถนะครับทำในสิ่งที่ดีที่สุด ในการจะเก็บชัยชนะในบ้านเราให้ได้ เรื่องสนามนะครับ เรื่องสนามราชมังคลากีฬาสถานตอนนี้นะ เกี่ยวกับเรื่อง VAR เรื่องสนามเราพร้อม 100% ครับไฟสว่างทางสะดวกครับมาเลยครับเราปูพรมให้ท่านเดินมาเลย ทีมชาติฟิลิปปินส์ เราจะไม่ทำอะไรในลักษณะที่ไม่ชอบมาพากลเหมือนท่านนะ ไอ้เรื่องแบบนี้นะมันเป็นสิ่งที่เป็นจุดด่างพร้อยที่สุดใน AFF นะผมขอยืนยันเลย เป็นสิ่งที่ผมดูแล้วนะมันให้ ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่ารังเกียจในสายตาผมฮะ ตรงไปตรงมานะครับ เรามาแข่งกันสว่างสว่างที่สว่างสว่างกันดีกว่า แข่งในสนามที่มัน save นักฟุตบอลได้ และสามารถใช้ศักยภาพในการเล่น ในฟุตบอลในรูปแบบฟุตบอลคลาสสิกที่แท้จริงของโลกใบนี้เนี่ยบนสนามรัชมังคลาในวันที่ 30 ก็ดีกว่า เราอย่าไปเล่นในมุมมืดนะครับ ตามตอกตามซอยแบบนั้นไม่เอาครับ มาเล่นตรงนี้แพ้คือแพ้ชนะคือชนะครับในแมตช์นั้น และเราเป็นครอบครัวฟุตบอล แพ้ชนะไม่สำคัญครับ ทีมชาติไทยเรายังต้องไปต่อไปอีกไกลนะครับ แพ้ชนะในเกมกีฬาไม่ว่ากัน แต่ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ ใช้ความสามารถเต็มที่ เข้ามาแบบวาระแห่งชาติ เราก็ต้องสู้แบบวาระแห่งชาติเหมือนกัน เพื่อศักดิ์ศรีของเราช้างศึกไทยแลนด์ ขอให้แฟนๆทุกคนนะครับ ร่วมให้กำลังใจน้องๆ ทีมชาติไทยช้างศึกของเรานะครับ ในวันพรุ่งนี้เวลา 20 นาฬิกาที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ส่วนเรื่องรูปแบบตัวผู้เล่นต่างๆ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันในคลิปต่อไปนะครับว่าฟิลิปปินส์มาแบบนี้จะมาแบบไหนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องผู้รักษาประตูก็มีข่าวๆมาเหมือนกันครับของฟิลิปปินส์ตัวผู้เล่นเขาเช่นกันครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปต่อๆไปดีกว่า แต่โดยรวมแล้วนะครับ เมื่อเขามาแบบวาระแห่งชาติ เราก็ต้องสู้แบบวาระแห่งชาติ ตัวผู้เล่นคนไหนนะครับ ที่มองดูแล้วเนี่ยศักยภาพไม่100%ต้องไม่ส่งลงครับ ต้องจัดเกมบุกนะครับ เต็ม100%เกมรุก100%ครับ ไม่ต่ำกว่า3-4ตัวในการจัดนักเตะที่มีลักษณะสนับสนุนเกมรุก 100%เขาตั้งรับเราแน่ครับ จากการติดตามเพจของสมาคมฟุตบอลฟิลิปปินส์แล้วก็สื่อมวลชนของฟิลิปปินส์นะครับ แมตช์ที่แล้วที่ฟิลิปปินส์เนี่ยขนาดเราโหมเกมบุกไม่เต็มที่เขายังใจหายใจคว่ำกันทั้งสนามครับเขากลัวเราแทบตายแล้วในที่เขาจะเสียประตูให้กับเราเราจะต้องไม่ปล่อยไว้ครับ จะต้องจัดเกมรุกให้หนักกว่านี้ และเติมตัวผู้เล่นเกมรุกให้มากกว่านี้ ในการบุกขยี้เพราะเราต้องการประตูในแมตช์นี้อย่างยิ่ง เราคงไม่ต้องกลัวการรุกของเขามากเกินไป เพราะว่าเขาไม่มีซูเปอร์สตาร์ในระดับโป้งเดียวจบนะ เขาจะเป็นลักษณะฉาบฉวย เราควรจะเน้นนะครับ ตัวผู้เล่นแนวรับของเราเนี่ยให้มีสตินะเป็นตัวที่มีประสบการณ์แล้วนิ่งมากพอ แล้วนะครับต้องเป็นนักเตะที่มีความทุ่มเทให้กับเกม100%ผมคิดว่าเอาอยู่ เพราะว่าเขาไม่มีนักเตะอย่างเหงียนซวนเซินหรือไม่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์ในเป็นการเป็นดาวยิงของเขา เราไม่จำเป็นต้องกลัวเขาขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเกมรับของทีมไทยผมคิดว่าเอาอยู่นะ ถ้าจัดระบบดีๆตรงนั้นไม่น่ากังวลครับ แต่สิ่งที่กังวลที่สุดคือเราต้องการประตูที่เยอะในแมตช์นี้นะครับ ตรงจุดนี้น่าจะเป็นหัวใจมากกว่า จุดนี้เราต้องเอาจริงเอาจังแล้วนะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับก็ขอให้กำลังใจนะ ไฟให้เต็มที่นะครับ มี action นะครับที่กระฉับกระเฉง และทำหน้าที่ให้เกิดความมั่นใจให้กับทีมนะครับ แล้วก็แฟนบอลทั่วประเทศให้มากกว่านี้ครับ แน่นอนครับ ครั้งนี้เขามาเต็มที่เราก็ต้องสู้เต็มที่ เพื่อนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนบอลไทยทุกคน
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi.
Quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาว ข่อยมาซึ่งบักบาน เขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่ง แต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้อง ข่อยสิปราบทีมไทย ให้เขาสาปไปสุดลำน้ำโขง ข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึก ทีมสปิริต ปราบไปทั่วทิศ จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์ สู้ยิบตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย
Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting, the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.
Tôi là một chiến binh, sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาว ข่อยมาซึ่งบักบาน เขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่ง แต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้อง ข่อยสิปราบทีมไทย ให้เขาสาปไปสุดลำน้ำโขง ข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึก ทีมสปิริต ปราบไปทั่วทิศ จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์ สู้ยิบตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย
Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting, the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.